สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าส์มันส์คันปากจ้า
เต๋าทีพูค่ะ
โชว์ไปกับพบครับ
นะคะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดย ทเวนตี้ทู เอช วาย นะคะ
ครับ
ของดีไม่อยากพูดเยอะเจ็บคอค่ะ สินค้าขายไม่ทันแล้วค่ะนะคะ
อืมใครดีเวอร์
เอาว่าเป็นเวชสำอางรักษาตรงจุดรอยแดงรอยดำเท่านั้นค่ะนะคะรอยแดงรอยดำหายแน่นอน
สองแน่น ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่เหนียวไม่มันไม่มันแห้งไวซึมไวนะคะเพราะว่าเขาจะรักษาตรงจุดจากดำๆจะปรับเป็นน้ำตาลจากน้ำตาลจะปรับเป็นน้ำตาลอ่อนแล้วก็ปรับจนตาเปล่าแทบมองไม่เห็นเห็นผลตั้งแต่คืนแรกที่ใช้นะคะเจ้าของบอกขายไม่แพงกับสภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ขนาดนี้ไปเป็นโปรเลยค่ะโปรขวดหนึ่งยังไม่ถึงสี่ร้อยเลยค่ะ
อืม ครับ ครับหนึ่งขวดสามสิบมิลลิลิตรด้วยกันนะครับหนึ่งขวดราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะซื้อโปรโมชั่นเป็นเซตเล็กเลยซื้อสามขวดนะฮะราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นหรือจะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเซตชุดใหญ่ครับกับ ยี่สิบสอง เอช วาย ซื้อห้าขวดแถมฟรีหนึ่งขวดราคาเดิม สามพัน กว่าบาทไม่ขายนะจ๊ะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับส่งฟรีทุกโปรโมชั่นเลยโทรเลยเบอร์นี้ครับ
ค่ะ เออ
ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้าหรือที่ ไลน์ แอท ยี่สิบสอง เอช วาย นั่นเอง
ค่ะนะคะข่าวแรกค่ะ
สุดทุกทางเพราะว่าอย่างนี้ตอนนี้เป็นคลิปไวรัลอีกแล้วสำหรับโตโน่ ภาคินคุณแม่
ทำทำไมเหรอคะ
โตโน่นะครับกระโดดสระน้ำขณะเล่นคอนเสิร์ตหน้าเวทีเลยตูมไปเลยนะฮะ
มันไม่ใช่สระน้ำมันเป็นบ่อน้ำพุ
อืมอะไรอ่ะ เออก็ลงไปเลยไงกระโดดไปเลยดำน้ำไปเลย
ดีหน้าไม่ทิ่มลงนะ
<laughs> แม่รู้ได้ไงน้ำไม่ทีม
กูเห็นแล้ว
<laughs> เรียกได้ว่านะใครขยับไปทางไหนก็เป็นกระแสนะฮะสำหรับนักร้องนักแสดงโตโน่ภาคินนะฮะ
กระแสหรือว่า กระแสหรือสร้างกระแส
กระแสสิแต่สร้างมันก็เป็นกระแสไม่ล่ะเออนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของหนุ่มโตโน่นะครับก็คือใส่เต็มทุกการแสดงของเขาเลยไม่ว่างานจะเล็กนะครับหรือว่างานจะใหญ่แค่ไหนก็ไม่เคยทำให้แม่เนี่ยพี่เป็น
อ๋อ
เอฟ ซี หลักกับผิดหวังเพราะแม่เต่าเนี่ยชอบมากนะฮะ save รูป save วิดีโอเก็บมาในอัลบั้มตลอดนะฮะล่าสุดก็เช่นกันครับเมื่อมีการแชร์คลิปการแสดงของโตโน่ล่าสุดเลยคุณผู้ชมเป็นคลิปงานปาร์ตี้วันเกิดของหนุ่มโตโน่ก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเด้อนอกจากจะถอดเสื้อโชว์กล้ามแล้วเนี่ยนะครับยังเพิ่มการลูกเล็กตูมนี่นะครับกระโดดลงไปโอ้โหดีนะไม่ไอ้นั่นน่ะ กระโดดเลยไปอีตรงสระน้ำที่เท่งโผล่ขึ้นมาน่ะ
เสียบตูดเข้าไปอีกโอ้เธอ
เออถ้าเสียบตูดขึ้นมานะมึงเอ้ยนะฮะ
กูไม่กลัวเสียบตูดหรือกูสงสารไมโครโฟนนะ
เออนั่นแหละนะครับ
มีแต่คนด่านะ
เออด้วยการนะครับกระโดดจากเวทีพร้อมไมค์ลงไปในสระน้ำพุที่ตั้งอยู่ข้างหน้าเจ้าตัวบอกว่ากระโดดลงไปแล้วจะร้องต่อแล้วก็เต้นตามปกติแต่เกิดผิดพลาดครับเมื่ออะไรเพราะเมื่อกระโดดลงไปปุ๊บด้านลื่นล้มทำให้หนุ่มโตโน่นะฮะจับไมค์แล้วก็ตูมลงจมไปกับน้ำนะฮะไฟก็เลยไมค์ช็อตเลยนะฮะร้อง
โน่ มึงเลิกเถอะแม่ขอเถอะมึงกระโดดขนาดนี้มึงใส่กางเกงใน underwear ตัวเดียวหรือมึงแก้ผ้าลงไปดีกว่ามึงจะดังกว่านี้
เออไม่
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่ได้มันเป็นอนาจาร
ไม่อนาจารหรอกก็เป็นวันเกิดของมึงเองอ่ะมึงแก้ผ้าลงไปเลย
มันทำไม่ได้ วันเกิดก็ต้องแต่งชุดวันเกิดสิถูกไหม
เออแล้วมึงจะมาใส่กางเกงยีนทำหาอะไรล่ะมึงใส่กางเกงวันเกิดแล้วก็โดดลงไปแม่จะชื่นชมหนูแม่จะรักหน
เออ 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 รักูเลยนะ
กูรักเลย
อ่ะแล้วตอนนี้ไม่รักเหรอ
ไม่รักเพราะว่าหลังๆเริ่มเพี้ยนแล้วเออ
เออ เป็นไงบ้างคลิปไวรัลที่เขาแชร์กันไป
ป้ามึงดูหน้ากูสิ
<laughs> ดี คนชื่นชม
กูเห็นเขาด่ากันโอ้โห
<laughs> ด่าทำไม บางคนบอกเนี่ยแหละเจ็บแหละแต่ก็เก็บอาการนะครับบางคนบอกว่านางเป็นอะไรกับน้ำมากหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เหมือนสมัยกูเล่นยางอ่ะกระโดดยางอ่ะกระโดดยางเลยอ่ะ
<laughs> บอกว่าบางคนบอกว่ากระแสไม่พักเลยคนนี้
เนี่ยน่ากลัวมากเลยอ่ะโดนของอะไรเข้าไปหรือเปล่า
อยากเห็นโตโน่ไต่หลังคาบ้างจังนะฮะเดี๋ยวกูว่าไต่จริงเลยวะ
สมัยก่อนไอ้นี่มันทำไงแล้วมันมันเล่นยาก่อนขึ้นคอนเสิร์ตไง
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่โน่นะลูก
อ่านะครับ
นักข่าวเขารู้กันหมดเขาบอกมัน
เออ
แม่มันพีมันพียาอยู่ข้างหลังแล้วมันเล่นยาหนักมากแล้วพอมันขึ้นคอนเสิร์ตมันโอ๊ยอย่าให้พูดเลย
เออ เออลำบาก
แต่ไม่ใช่โน่นะลูกอีกคนนึง
ครับนี่บางคนก็บอกว่าลำบากโตโย่กูต้องมาโดดน้ำตามอีกนะเตรียมรอดูเลยโตโย่ก็คือแจ๊สแจ๊สอ่าชวนชื่นอ่ะเข้าไป
อ๋อ
cover ในรายการไง
มึงโดดดีๆแล้วมึงเดี๋ยวขาหงขาหักขึ้นมา
เออนั่นแหละงานเนี้ย
แล้วกูจะบอกให้น้ำมันลื่น
เออ
โดดลงไปเนี่ยบางทีเข่าเราลงขา
จริง
ข้อต่อเราลงไปเสร็จปั๊บแล้วมันหักมันพลิกได้
อันตราย ใช่อันตรายนะ
มันไม่ใช่สระน้ำที่เราไว้ว่ายน้ำมันนั้นมันจะมีน้ำเป็นตัวดันมา
อืม
อันนี้สระนี่มันก็มันมันตื้นด้วยอ่ะต้องต้องระวัง
มันตื้นเนาะ กระโดดไปขาก็แบบโดนพื้นแล้วเต็มๆอ่ะ
โดนพื้นเต็มๆแล้วต้องระวังต้องระวังมันอันตรายมันจะเป็นตัวอย่างไม่ดีให้กับเยาวชน
กระแทกอ่ะ เออ อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมามาขนาดนี้กูก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอก
เนาะ ครับ
แก้ผ้าเลยเชื่อกูเออแก้ผ้าวันเกิดยังไงก็ต้องแก้ผ้า
ต้องแก้ผ้า แล้วมันจะเป็นการที่ตื่นเต้นเหรอ
กูจะตื่นเต้นมาก
จริงเหรอ
กูจะพอดแล้วพอดอีกอืม
เออพอสพอสแล้วก็ cap cap แล้วก็ save save แล้วก็ส่ง
แล้วก็ แล้วก็พอดพอดพอดแล้วก็ขยาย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 เอ
ขยาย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 ดูกล้าม
อ ฮะ
ขยายดูกล้าม
ดูกล้ามหน้าขา
กล้ามหน้าท้องเออ
เออหน้ากล้ามหน้าขา
อ๋อเหรออื
อืม
มกล้ามหน้าท้องไม่ดู
ไม่รู้
งั้นทำไมอ่ะ
ไม่เอา
อืมก็เป็น
วันนั้นนะมีคนเขาเอารูปมาที่ว่าน้องเขาเต้นอีกท่าหนึ่งอ่ะแล้วก็แคปมาให้กูดูอ่ะกูตกใจกูรู้ซีอุยอ่ะ
อืม <laughs>
มึงก็มาส่งมาให้กูอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ส่งไม่เคยอย่ามา
กูยังไม่กล้าลบออกจากมึงเชื่อไหมกูไม่กล้าลบออกจากโทรศัพท์เลยอ่ะ
อ้างมั่ว ไม่เคย
เวลาเพื่อนกูเพื่อนกูใครด่าแรงๆกูส่งรูปนี้ไปให้ดูมันกลัวกันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ
อะไร
รูปโน่เนี่ย
ไม่โอไม่ได้ส่ง
ตาเหลือกขึ้นมาแล้วก็
พี่รันหรือเปล่า น่าจะพี่รันแล้วส่งไหม
ฮะ ไม่น่ากลัวมากเราเราไม่ได้เกลียดอะไรน้องนะแต่เราบางทีเราเราว่า
นี่ไงนี้ป่ะไอ้ที่รูปนี้ป่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราก็กลับไปอีกแป๊บหนึ่งดิพี่พี่รันเนี่ย
กูมีลูก
ไม่ใช่เนี่ยใช่ใช่ช็อตนี้ป่ะล่ะดูดีนะน่ะน่ะใช่ไหม ใช่ไหมเออ
กูกลัว
เออ
กูอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้นะ
เออแม่เข้าไม่ถึงแฟชั่นเขา
เออกูเข้าไม่ถึงแฟน
มันเป็นการ cover เต้น cover dance dance แบบสไตล์แบบโตโน่ dance อย่างนี้แบบมันก็เป็นสไตล์ของเขาเออนะฮะ แม่เข้าไม่ถึงไงแม่ก็จะบอกว่าเขาเหมือนซีอุยก็ไม่ได้ปะ
มันส่งกันมาไวรัลเป็นไวรัลส่งมาให้ในในมือถือแม่แม่
แล้วแม่ก็เลยกดดูแล้วก็ save
กู save ก็เนี่ยเหมือนซี
<laughs> ซูมดิซูมน้อยมันเออ ก็คือคิว
กูไม่กล้าลบเลยอ่ะ น่ะ
เออลบเพอะ
กูไม่ได้กูไม่ได้ตอแหลนะกูบอกกูไม่ได้ตอแหลกู
เออ
save กูไม่กล้าลบเลยอ่ะ
อ่ะงานนี้นะครับแจ๊สชวนชื่นนะครับตอบแล้วครับหลังคนเชียร์ให้ cover เป็นโตโน่กระโดดน้ำนะฮะ
อืมพัก
เพราะว่า
ขาหักขึ้นมา
เอองานนี้นะครับพี่ต้อยผู้กำกับรายการก็มาดิครับช่อง Workpoint ครับได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอคอลคุยกับคุณแจ๊สเรื่องนี้ใน TikTok นะฮะว่าคุณแจ๊สปฏิเสธว่าไม่เอาแต่พี่ต้อยเองที่เป็นผู้กำกับเนี่ยนะครับก็ตื้ออย่างหนักมากบอกว่าเอาหน่อยเชื่อพี่โดดน้ำให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่เอาน้ำอุ่นให้ช่วยพี่หน่อยนะมันกำลังมาเลยแล้วก็สรุปรวบรัดจบด้วยการขอบคุณของคุณแจ๊สนะฮะบอกขอบคุณมากน้องเพื่ออนาคตของพี่แล้วก็รายการนะฮะเออก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าอีกกี่อาทิตย์นะเทปของรายการก็มาดีครับที่คุณแจ๊สจะ
เออ
cover เป็นคุณโตโน่กระโดดลงสระน้ำนั่นเองนะครับ
โดดดีๆ
อืม
สระน้ำอ่ะบางทีมันลื่น
ต้อง safe หน่อยเนาะ
เข่าเข่าข้อต่อขา
อืม
มันไปหมดต้องระวัง
เดี๋ยวมีบัตรชมคอนเสิร์ตโตโน่ฟรีมาให้ใบหนึ่งเอาไหม
ไม่
<laughs> ทำไมอ่ะ
มึงดูหน้ากู
เขาเป็นนักร้องนะเดอะสตาร์เดอะสตาร์หกนะ
มึงดูหน้ากูมึงพูดมึง มึงพูดใหม่มึงพูดใหม่สิ
เดอะสตาร์หก
มึงพูดตั้งแต่แรกที่ว่ามีบัตรมึงมีบัตรฟรีอะไรอ่ะ
เป็นนักร้องเดอะสตาร์ มีบัตรฟรี ให้ไปดูคอนเสิร์ตโตโน่ ดีใจจนแบบตาเหลือกตาลนเลย ดีใจอุ้ยอยากไปตัวตัวสั่นอุ้ยเออตัว <laughs> อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่องเถอะกูกลัว กูก็เลือกตอนนั้นกูก็ว่าน้องมันหล่อสุด
<laughs>
กูก็ว่าเขาหล่อสุดแต่ตอน
และตอนนี้มันไม่รอตรงไหนปากกามาวง
โอ้ตะกาไม่พอแล้วล่ะ
<laughs> ทำไมอะ
ต้องเอาสี
<laughs> บุรี
กูจะไม่ได้แอนตี้น้องฉันก็ดูน้องมาตลอดแล้วแต่หลังๆน้องน้องไปแล้วว่ะโอ้
เออ หลุดหลุดไปหน่อยเหรอ
มันไม่ใช่แนวพี่ไงพี่ก็มีความรู้สึกว่า
เออ พี่เข้าไม่ถึง
พี่เข้าไม่ถึงแล้วมันไม่ใช่
เอออย่างแนวแม่นี่ต้องเป็นแนวยังไง ที่เห็นแล้วดูแล้วบันเทิงตาบันเทิงใจ
ใบใบวิน
อ๋อไบวิน
อ่าพีพีบิวเกน
อ๋อ
เออเดินมาแล้วกูยังรู้ว่าเขาเป็นอะไรมึงเข้าใจป่ะเออว่าเขาเป็นเออเขาเป็น
เข้าใจ
เออหล่อน่ารัก
เออเออ
เออ
เออ
เข้าใจไหมอ่ะ
เข้าใจ
ก็เดินมากูรู้ว่าเขาเป็นอะไรไม่ใช่เดินเดินมาเอออย่างเงี้ยแล้วกูบอกอะไรมึงเป็นอะไรคะ
ลมชัก ลมชักหรือเปล่า
มึงเข้าใจไหมอ่ะ เออเดินมาไม่เป็นแบบว่าแบมแบมอย่างเงี้ยกูยังรู้ว่าน้องเขาเป็นอะไรไงเขายังไม่มีอะไรอย่างนี้ไง
เออ อืม
เป็นแจ็คสันหวังอย่างเงี้ยเออมึงก็เห็นแจ็คสันหวังทำอย่างนี้ไหมอ่ะ
อ่า เออ
เออ แล้วเดี๋ยว
ถ้าแจ็คสันหวังทำล่ะ
อ่ะ
ถ้าแจ็คสันหวังทำ
เขาก็ทำแล้วดูหล่อไง
เห็นไหมล่ะ
เขาดูหล่อเพราะหน้าเขาหล่อมากอ่ะเขาหล่อเทพไง
เห็นไหมล่ะ เออ อ่ะแล้วนี่ไม่เทพตรงไหนอ่ะ
พักก่อนเถอะมึง
<laughs> เอาเรามาดูนะครับเอาเดี๋ยวก่อนพักเบรกเนาะไปดูคุณเอ๋ปารีณากันนิดหนึ่งไม่ได้อ่านนานเลยเนาะ
ทำไมเหรอคะ
คุณเอ๋ปารีณาเนี่ยนะครับซื้อรถยนต์ไฟฟ้าไม่ถึงวันพังแล้วก็ด่ายับโพสต์ลงโซเชียลเลยนะครับ
เอเอซื้อยี่ห้ออะไรมา
อ่าวันนี้นะครับคุณปารีณานะครับหรือคุณเอ๋ปารีณาโพสต์ใน Facebook ครับมีการโพสต์ภาพรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้อหนึ่งป้ายแดงนะครับ
โอ้ยเอซื้อแพงอยู่นะรุ่นเนี้ย
อ่าเป็นใหม่เอี่ยมอ่องกันเลยทีเดียวนะฮะพร้อมกับข้อความว่าพี่สาวซื้อรถคันนี้มาได้ไม่ถึงวันตนขอยืมมาขับได้ไม่ถึงครึ่งวันก็ต้องลากเข้าศูนย์ตรวจซ่อมแล้ว
เอครับพาไปไหนครับพาไปฟาร์มไก่หรือเปล่ามันก็เลยพัง
เจอ เจอปัญหาแบบนี้เข้าไปพี่สาวก็บอกว่ายมอรสตนะฮะเป็นตัวย่อของมันเป็นตัวย่อ
ยอมอ
อืม
อย่ามา
อืมอย่ามาเล่นกับไฟหรือเปล่านะฮะ
เอออย่ามาเล่นกับไฟ
เอ๋ปารีณาครับอธิบายเพิ่มเติมว่าปัญหารถที่พบก็คือสตาร์ทรถติดนะฮะแต่เข้าเกียร์ไม่ได้มันขึ้น เอช ดี Battery Shut Off
เอเอรถเสียหรือเอขับไม่เป็นเอาแน่ๆ รถมันติดนะเอ
เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมนต์อย่างนี้
ฮะ
เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคอมเมนต์ในโซเชียลเมนต์แบบนี้
รถมันสตาร์ทติดไงเอฉันไม่ได้ว่าเธอนะแต่ว่าฉัน
ไม่
ฉันฉันชอบเธอนะแต่ว่ารถรถมันติดนะแต่ว่าทำไมเธอขับมันไม่แสดงว่าเธอขับไม่เป็นหรือเปล่า
ระบบมัน ระบบ ระบบมันขึ้นว่า เอช ดี Battery Shut Off
อ๋อ
พอโทรศัพท์เข้าหาเซลล์เซลล์ก็บอกว่าให้โทรศัพท์ไปที่ call center พอคุยกับ call center ก็บอกให้ล็อกรถสองครั้งแล้วก็กดอ่าแล้วก็กดไม่ล็อกรถหนึ่งครั้งนะเขาบอกขั้นตอนมาแล้วก็เอากุญแจเนี่ยจิ้มไปที่ปุ่มสตาร์ทเพื่อเป็นการรีเซ็ตเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งหมด
เออ เออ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 
ไม่ว่าจะขับรถไปไหนเนี่ยนะฮะก็ทำอย่างนี้ทำได้จอดกี่ครั้งก็ต้องทำแบบนี้ทุกครั้ง
แล้วเอก็ทำไหมเอเอทำได้ไหม
ก็ทำไปหลายครั้งจนสุดท้ายในรีเซ็ตไม่ได้ก็จึงโทรศัพท์หาเซลล์อีกรอบหนึ่งและเซลล์ก็แนะนำให้โทรศัพท์หา call center ซึ่งเขาก็มาลากรถไปซ่อมทำให้พี่สาวโมโหจนพูดว่ายมอรสต
อ๋อ
เออพอโพสต์ไปแบบนี้
อ๋อ ยี่ห้ออะฉันว่ายี่ห้อนี้แพงนะเนี่ย
ยี่ห้อเมื่อวานเห็นไหม
เอา
อ่ะพูดได้ไหมเนี่ย พูดได้ไหมเนี่ยเพราะเขาเบอร์แต่ว่าเราเห็นในโซเชียลที่เขาแชร์กัน เนาะพูดได้แหละ
เออได้นะ
นะฮะอ่ะนั่นแหละหลังจากโพสต์จบไปก็มีหลายคนนะอยากรู้ว่าสิ่งที่พี่สาวของคุณเอ๋ปารีณาพูดว่ายมอรซตเนี่ยมันย่อมาจากอะไรซึ่งเอ๋ก็ไม่ให้สองคำคือออ่างรอเรือแปลว่าไอ้รถนะฮะไอ้รถนะฮะ
ไอ้รถดี
อ่าส่วน
ขับแล้วด
เอีอส่วน
ขับแล้วประหยัดน้ำมัน
บางคนก็บอกว่านะครับอ่าเรื่องของ ซอโซ่กับตอเต่าเนี่ยก็อาจจะแปลว่าส่วนหนึ่งของข้างล่างหรือเปล่าแต่ว่า
อืม
เออนะฮะอือหือ
เขาบอกเนี่ยมีคนเขาพูดกับฉันฟังเยอะมากไม่เกี่ยวกับเอนะ
อืม
เขาเป็นขวัญใจของนี่เลย
อืม
ยอดเนี่ย
อืม ใช่นะครับส่วนสำหรับยมเนี่ยก็ไม่มีใครกล้าโพสต์ตรงๆว่ายมย่อมาจากอะไร
เยเมน
เยเมนแปลว่าอะไรอ่ะ เยเมนไปเรื่อย
เยเมน ประเทศหนึ่งไงกู
อ๋อ
ประเทศเยเมน
แต่ไม่ใช่เยเมนนะเป็นคำอื่นนะอืม
กูรู้ กูรู้กู
ยมอรสต
เอ
เออเดี๋ยวต้อง
อ เยเมน
ไอ้รถ
รถนี่
<laughs>
เยเมนเออ
เยเมนไอ้รถซันต้า
เออรถซานตาคลอสเพราะว่า
เออ จะคริสต์มาสเลยไง
จะคริสต์มาสแล้ว
เอ อ เยเมนเออไอ้รถซันต้านี่
อ๋อ แล้วทำไมเอ๋ไม่ซื้อไอ้นี่ล่ะ Good Cat Aura ล่ะ พี่สาวอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้อันนี้
เพราะว่าเขาบอก Good Cat ถ้าเกิดลุงตู่เขาเซ็น เอ็ม โอ ยู ให้นี่
อืมแล้วยังไง
Good Cat Aura กันเขาเซ็น เอ็ม โอ ยู จากล้านกว่าเหลือหกแสนไง
อืม
ฉันก็ว่าเห็นเขาเขาขับกันเยอะอยู่นะแล้วแต่ว่าเข้าใจนะเพราะว่ารถที่เอพี่สาวซื้อมันคันใหญ่กว่าไงมันดูน่ารักกว่าแต่ว่า
อืม อืม
Good Cat มันจะดูน่ารักน่ารักเลยไงมันเหมือน
อืม มันเป็นรถแบบเล็กๆใช่ไหมล่ะมันไม่ได้ใหญ่เท่ากับรถยนต์อืม
แมวเหมียวก็ Good Cat ว่าแมวเหมียวไง
อืม
กูอยากจะเปลี่ยนจะตายห่าอยู่แล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
อีโอมเอ้ย ค่าน้ำมัน
อืม
ทุกคนโดนเหมือนกันหมด
อืม
เติมน่ะห้าร้อยพันหนึ่งห้าร้อยพันหนึ่งหมดไปกับค่าน้ำมันไปเท่าไหร่แล้วเดือนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ค่าไฟไฟก็แพงคุณผู้ชม
อืม
เปิดฟ้าไฟมาล่าสุดอ่ะห้าพันเจ็ด จากเมื่อก่อนใช้แค่สองพันเจ็ดขึ้นมาเป็นห้าพันเจ็ด
อืม
อย่ามาเล่นกับไฟ
เออ
อะไรก็แพงไปหมดทุกอย่างขึ้นหมด
ใช่
ยกเว้นเงินเดือน
อืมค่าครองชีพก็ขึ้น
เออทุกอย่างขึ้นหมดนะ
อืม
เราก็ไม่ได้แอนตี้อะไรใครมาเป็นรัฐบาลเราก็เฉยๆหมดละค่ะแต่ว่าโอ้โหค่าไฟแพงจริงพี่ยอมรับเลยอ่ะเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยไปเจอแพงขนาดนี้มาก่อนนะ
อืม ครับ
กูก็เลยไม่จ่ายเดือนนึง
อืม
กูก็ไปจ่ายเดือนที่สอง
ครับ อ่ะพักเบรกกันดีกว่า
อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ ยี่สิบสอง เอช วาย นะคุณผู้ชมนะอันนี้ไม่ขึ้นราคานะแต่พร้อมจัดส่งฟรีคุณจะสั่งกี่ขวดเขาก็จัดส่งฟรีให้คุณหมดเลยนะคะ รอยแดงรอยดำหายนะคะดิฉันกล้าพูดตรงนี้เลยว่ารอยแดงรอยดำหายแต่ถ้าเป็นรอยฝ้าต้องใช้เวลา
ครับ
นะฮะและที่สำคัญเนี่ยไม่เหนียวไม่มันเครื่องสำอางเซ็ตเก่าไม่ต้องทิ้งทาทับไปได้เลยตอนเช้าล้างขึ้นมาคุณก็จะรู้เลยว่าสิ่งที่พูดไม่โกหกค่ะนะคะ
ครับ
อ่ะวันนี้มาพร้อมโปรหลักร้อย
หนึ่งขวดนะครับสามสิบมิลลิลิตรด้วยกันครับราคาขวดละสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแล้ววันนี้มีโปรซื้อสามขวดนะครับโปรโมชั่นพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นแล้วก็มีโปรเซ็ตชุดใหญ่ครับซื้อห้าขวดฟรีไปอีกหนึ่งขวดครับราคาเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับส่งทุกส่งฟรีทุกออเดอร์ทุกโปรโมชั่นเลยนะครับโทรเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สอง แปด สี่ ห้า ห้าหรือที่ ไลน์ แอท ยี่สิบสอง เอช วาย ครับ
เราสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ